สำบายดีพี่น้อง พบกันอยู่ทุ่งนา มื้อนี้ก็มาไถนาคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้ก็ไถนา ไถนาฮุดไว้พี่น้องเอ้ย วานนี้แล้วแหละไฮ่ใหญ่ ไฮ่บักใหญ่ๆเลย ไถวานนี้ไฮ่นั่นนะมื้อหนึ่งพี่น้อง ไถอันเครื่องมือได้เครื่องไฮ่ เดี๋ยวไปเบิ่งไฮ่ใหญ่ ตอนนี้ก็รถไถเฮาเพพี่น้อง เดี๋ยวหาอุปกรณ์มาซ่อมรถก่อน ลุยเดี่ยวคือเก่าพี่น้องนี่ ไฮ่นาเฮาบ่ต้องห่วงเรื่องใหญ่นี่ ไถมาอันเกือบชั่วโมงแล้วยังบ่ทันแล้วอยู่พี่น้อง งานนี่ เดี๋ยวไปเบิ่งงานเทิงก่อน รถไถอัน ลูกปืนแตกพี่น้อง ลูกปืนคืออิหยังวะติ และลูกปืนไถนำแตกพี่น้อง ก็เลยหยุด เดี๋ยวพามาเบิ่งไฮ่เทิงพี่น้อง <laughs> วานนี่เว้ย น้ำก็หลาย ไถก็ไถยากแหน่จักหน่อยพี่น้องเอ้ย นี่ไฮ่นี่ วานนี่เรียบร้อยพี่น้อง ไฮ่นี่เรียบร้อย มันโนนนี่เขาเจ้าปรับให้มันบ่ได้ระดับ ซุมนั้นย่านบ่ได้ จักสิได้ดำบ่ มันน้ำบ่ถึงพี่น้อง ดำมันแต่ซุมน้ำถึง โอ้ ไฮ่นี่พี่น้องเอ้ย ไถเครื่องมือเครื่องไฮ่นี่ นี่งานที่อันนี้มาต่อไฮ่นี่อีกพี่น้อง ไถมาชั่วโมงกว่าๆแล้วยังบ่ทันอันว่าสิแล้ว ยังหลายเติบพี่น้องเอ้ย ซึ่งน้ำแบบ เบิ่งโลดพี่น้องเอ้ย น้ำนาเฮานะ คือกล้าเฮาอันยาวพอดำเฮาก็ลุยเลย ไฮ่ใหญ่เฮานี่ น้ำเต็มที่บ่ต้องห่วง นี่พี่น้อง ไฮ่นี่ก็เต็มที่ น้ำบ่ต้องห่วง โอ้ แต่ว่าตอนนี้ขอเวลาไปซ่อมรถก่อน รถเฮาเพ รถพัง วานนี้กันลูกปืนแตก มื้อนี้ก็แตกอีกแล้วพี่น้อง ไฮ่นี่นะไถง่ายอยู่พี่น้องเอ้ย การว่าง่ายก็บ่ง่าย มันได้บ่อนฮอดบ่อนหล่มมันก็หล่ม มันหล่มในแจนี่ แจนี่มันหล่มแฮงพี่น้อง ไฮ่นี่ไถยากเลยพี่น้องเอ้ย แบบโอ้ย ยากสุดๆเลยไฮ่นี่นะ เพื่อแล้วนี่ก็สิประมาณเกือบเที่ยงหมดเลยพี่น้องนี่ เพื่อแล้วนี่ คือแบบงานแต่ละงานนะ คือเฮาตัดแบบเครื่องมือไปเลยนะ ก็มันสิช้าไฮ่นี่ มันไถยากพี่น้อง มันแข็งแบบแข็งกระด้างอะไรนี่แหละ เขาเจ้าดุดอันหน้าดินมันไปเบิดแล้ว ลุยต่อพี่น้อง อันไปหาเปลี่ยนลูกปืน ลูกปืนรถก่อน ผู้ใดที่อัน อยาก มาไถนาซอยก็ ติดต่อหาได้เด้อพี่น้อง สิสอนดอก <laughs> สิสอนเนี่ย ลุยเดี่ยวตามเคยพี่น้อง บ่ได้เข้ามาก็ฝากกดไลค์ให้เด้อพี่น้อง กดไลค์กดแชร์ให้แหน่ และสไตล์ลูกชาวนาพี่น้อง ฮอดเวลาก็ต้องสู้ สู้จนลมหายใจสุดท้ายพู้นแหละพี่น้องเอ้ย เป็นหยังต้องอันนั้น ถ้าเฮาบ่เฮ็ดเฮาก็บ่ได้กินพี่น้องเอ้ย บ่เฮ็ดก็บ่ได้กิน อยู่ซื่อๆก็อดตายพี่น้องเอ้ย ฮอด แล้วก็ต้องสู้ กินน้ำก่อน สำหรับผู้ใดเข้ามาเบิ่งคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ให้แหน่เด้อพี่น้อง กดไลค์กดแชร์กดฮับชมคลิป ผู้ใดเบิ่งจบคลิปก็คอมเมนต์บอกเฮาแหน่ ซึ่งแบบครึ้มมื้อนี้พี่น้อง อากาศดีอยู่ แต่ว่าอยู่ในความครึ้มก็มีความฮ้อนพี่น้อง คล้ายคือฝนสิมา ฝนสิตกนี่แหละ เพราะว่าสิตกอยู่ คิดว่าสิตกอยู่พี่น้องเอ้ย ไฮ่นี่ก็ปรับบ่ได้พี่น้อง เป็นโนน นอกจากหาเงินให้เขาเจ้าปรับลงให้อีก แก่ลงไปพู้นแหละ แก่ลงไปลุ่มพู้นแหละ ได้ย่ามยาคู แต่ว่าเอามาใส่อุปกรณ์กระแจพี่น้อง สภาพคือเป็นจังซี่พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวซ่อม อุปกรณ์การซ่อมพี่น้องเอ้ย ซ่อมเอง ไถเอง ซ่อมเอง พานหน้าก็บ่แม่นสิแตกสิพี่น้อง ลูกปืนพานหน้านี่ไปแล้ว ไปโฮมกันแล้ว สิมุ่นไปแล้วแหละ บ่ได้ไถง่ายดอกพี่น้องเอ้ย ซ่อมรถก่อน นักซ่อม ใครแต่มัน อากาศดีพี่น้อง มันแดดนะสิโอ้ย ก็เป็นแต่อยู่ ขอเวลาซ่อมรถก่อนพี่น้องเอ้ยซ่อมรถก่อน นี่พี่น้อง อันที่เป็นนั่น ลูกปืนเพิ่นเอิ้นทางใต้เพิ่นเอิ้นลูกปืน ลูกปืนหน้าลูกปืนหลัง คู่ละ50 บาทพี่น้อง บ่แพงปานใด ถ้ารุ่นดีๆแน่ก็คู่ละ100 บาท บ่ค่อยมีเงินก็เลยเอาคู่ละ50 วานนี้ก็เปลี่ยนไปเลยคู่หนึ่งพี่น้องมื้อนี้เปลี่ยนอีกคู่หนึ่ง เพราะว่ามันเป็นลูกปืนเก่าแต่ปีกายนี่ปีแล้วนี่พี่น้องที่ เฮ็ดนามันน่ะ นี่สิเป็น กระปุกจระบี มีแต่ขี้ตมพี่น้องเอ้ยเอ้า ตมก็ขี้ตมตัว นี่พี่น้องมันสิเป็นลักษณะ ลูกปืน ทาจระบีอัดจระบีก่อน อัดจระบีก่อนพี่น้องจับแล้วมันอันนั้น มันเหนียวมือพี่น้องเอ้ย เหนียวมืออันเวลาเฮาล้างแล้วมันออกเนี่ยเอาแบบนี้แหละ เหนียวเหนียวพี่น้องเอ้ย ผู้ใดที่ย่านเปื้อนย่านหยังเฮ็ดบ่ได้ดอกพี่น้อง เฮาก็ย่านเปื้อนอยู่แต่ว่ามันจำเป็น อัดจระบีเข้าไปพี่น้อง ผู้ใดที่เพิ่นเป็นชาวไร่ชาวนาคือกันเพิ่นสิฮู้จักดีพี่น้องเพิ่นสิฮู้จักดีอยู่ดอกว่า เป็นอะไรในใด ปิดฝาคืน เปื้อนพี่น้องเอ้ย บ่อยากยกขึ้นไปเทิงอันมันไกลอันมันไกลอยู่ ก็เลย เอาค่านี้เลยแหละ บ่อยากเปื้อนก็ได้เปื้อนคือเก่าพี่น้องเอ้ย บ่อยากเปื้อนก็ได้ อัดกระบีลูกน้อยบัดนี้ ถ้าเบิ่งตอนไทยเพิ่นพี่น้องจักข้าว ข้อข้าวหนึ่ง ซึ่งมือกับตอนนี้น่ะเปื้อนหมดเลยพี่น้องเอ้ย เรียบร้อยพี่น้องพร้อมลุยต่อ มันแล้ว เดี๋ยวใส่แขนยาวก่อน มื้อนี้บ่ฮู้สิแล้วบ่พี่น้องเอ้ยอาจสิบ่แล้วอาจสิเป็นมื้ออื่นแหละ มันเป็นไห้มันไห้ใหญ่ก็ได้พี่น้อง ไห้ใหญ่แล้วก็ไถยากที่สุดเลย เคยไถมา มันผู้ที่บ่เคยหรือว่าผู้ที่อันนั้น แปลว่าผู้ที่บ่เคยอันไถ หนักๆนั่นนี่นะ บ่รอดพี่น้องเอ้ย ไข่แตกโลดแหละ ถ้าเราเฮาก็เคยไถแต่ละปีมันก็ หนักแบบนี้ประจำพี่น้องคือหน้าแบบหน้าเขาเจ้ามันบ่มีไห้ใหญ่มันไถง่ายๆนะพี่น้อง ไถง่ายๆคือมันบ่ได้หนักบ่ได้หยัง ง่ายๆอันนี้มันหนักอะลี ลมพร้อมพี่น้อง มองลมก็ลมมองแข็งก็แข็ง โอเคพี่น้องจะได้ก็อย่าลืม กดไลค์ให้ด้วยพี่น้องเด้อ เดี๋ยวจะไปไถนาให้ พี่น้องเบิ่งจักรอบสองรอบจังสิปิดคลิปพี่น้องเอ้ย <coughs> เฮาก็มีหลังคาอยู่พี่น้องเอ้ยหลังคาเฮาก็ได้ มีเด้ ไปพี่น้อง เป็นเครื่องทุ่นแรงพี่น้อง บ่ได้ย่างนำพี่น้อง ยืนเอา น้ำกินเฮาก็เปื้อนเบิด โอเคพี่น้อง ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องเอ้ย ปีนี้ไคแน่ไถนาบ่ได้ย่างพี่น้อง บ่ได้ย่างนำรถ แต่ว่าได้ยืนนำรถ โอเค ไว้พ้อกันใหม่ เดี๋ยวสิรีวิวให้เบิ่งอันแนวที่ยืนนำรถนะพี่น้อง พ้อกันใหม่ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชม ไปแล้วเด้อพี่น้องเด้อ